จัดกล่องสุ่มตัว shiny งบ สี่สิบเก้า บาท ซื้อเลยได้รหัส ร้อยเปอร์เซ็นต์ และเข้าเกมมายังมีตัวสถานะ shiny จริงๆ MoonShop ร้านขายรหัสไก่เวลเพียง ยี่สิบเก้า บาท ไก่เพชรเริ่มต้น สามสิบเก้า บาท และไก่ mythic เริ่มต้น หนึ่งร้อยสี่สิบเก้า บาท มีเพชรขายราคาถูกเทเข้าตัวลูกค้าได้เลย ร้านนี้พี่แนะนำลิงก์อยู่ใต้คลิปครับอ่ะก็สวัสดีท่านผู้ชมทุกท่านกันด้วยนะครับไปอยู่กับผม Diw tv นะครับผมทุกคนและตอนนี้เราก็ไปอยู่กันใน map Anime Defender กันนะครับทุกคนแล้วเดี๋ยวในวันนี้เนี่ยนะครับทุกคนผมเนี่ยก็จะมาพูดถึงนะครับเจ็ดสิ่งนะครับผมที่ผู้เล่นใหม่เนี่ยควรรู้ใน Anime Defender นะครับทุกคนเดี๋ยวจะมีอะไรบ้างเนี่ยเดี๋ยวเราก็ไปรับชมคลิปพร้อมกันเลยดีกว่านะฮะก็จะไปรับชมคลิปนี้ก็อย่าลืมกดไลค์กดแชร์กด subscribe เป็นกำลังใจให้ผมด้วยนะครับทุกคนนะขอบคุณมากเลยทุกคนเดี๋ยวเราก็ไปรับชมคลิปพร้อมกันเลยดีกว่านะครับโอเคครับไปเลย let's go โอเคครับทุกคนก็กด subscribe แล้วก็อย่าลืมกดกระดิ่งนะครับจะได้ไม่พลาดคลิปใหม่ๆด้วยนะโอเคมาเดี๋ยวเราก็ไปเริ่มดูกันเลยดีกว่านะครับว่ามันจะมีอะไรบ้างเนาะโอเคทุกคนมาเดี๋ยวเราเริ่มจากอันดับเจ็ดก่อนเลยละกันนะครับอันดับเจ็ดนะครับทุกคนใน map นี้เนี่ยนะครับมี unit ทั้งหมดหนึ่งร้อยยี่สิบหกตัวนั่นเองนะครับทุกคนอ่านี่นะครับก็คือมีเยอะมากๆเลยนะ แล้วซึ่งประมาณหนึ่งร้อยยี่สิบหกตัวกูก็มีอยู่แค่หกตัวคือแบบเศษหลักหน่วยข้างหลังมาเลยนะครับคือมีน้อยมากนะฮะตอนนี้ก็พยายามที่จะหาให้ได้อยู่แต่ตอนนี้ก็เรื่องเลเวลด้วยนะครับอะไรด้วยนะทุกคนเนาะเออแล้วก็การลงด่านนะครับทุกคนเราก็ต้องพยายามต่อไปนี่ฮะแล้วก็นะครับทุกคนในเกมนี้เนี่ยหรือใน map นี้นะครับก็มีระดับนะครับผมของ unit ทั้งหมดห้าระดับนั่นเองนะครับทุกคนก็จะไล่มาจาก rare นะฮะ Epic นะครับผม Legendary นะครับ Mythic แล้วก็ Secret นั่นเองนะครับพวก rare อะไรพวกนี้นะครับจนถึง Mythic เนี่ยก็จะมีให้สุ่มนะครับทุกคนเออในแบบว่าในพวกนี้ธรรมดานะครับแต่พวก Secret ก็มีนะแต่จะเป็นระดับที่แบบว่ายากมากๆนะทุกคนสังเกตนะครับจะเห็นเงาด้านหลังนะครับที่ไม่เปิดเผยตัวละครนะครับอันนั้นก็จะเป็นแบบว่าระดับ Secret นั่นเองนะทุกคนนะเออก็คือเห็นเขาบอกโอกาสออก ศูนย์จุดศูนย์หนึ่ง เลยทุกคนใครได้ไปนี่คือโอ้โหเอาไปขายได้ตัวละ สาม สี่ ห้า หกพันนี่ครับคือราคาแบบนี้เนี่ย rate แรงมากๆในตอนนี้นะผมบอกเลยนี่นะครับผมก็ห้าระดับนี้นะครับใครที่มีระดับ Secret นี่ก็ดีใจด้วยนะครับทุกคนโอเคไปเดี๋ยวเราไประดับต่อไปกันเลยดีกว่าฮะระดับที่หกนะครับทุกคนนั่นก็คือเรื่องของระบบ quest นั่นเองนะครับทุกคนอ่ะในเรื่องของระบบ quest เนี่ยผมว่ามันก็ดีนะฮะเพราะว่าพวก quest ถ้าเราสมมุติว่าเราทำ quest พวกนี้เนี่ยมันก็ไม่ได้ยากด้วยนะครับแล้วเราก็จะได้ของไปด้วยนั่นเองแล้วก็บวกกับ gem ที่เราจะได้ด้วยนะนี่นะครับอย่างนี้นะให้ summon นะครับผมห้า unit ก็ได้เพชรมาหนึ่งร้อยยี่สิบนั่นเองนะครับเออนี่นะครับแล้วก็ยังมี quest อะไรต่างๆเนี่ยทุกคนให้ทุกคนเนี่ยนะฮะอ่านดูนะครับผมแล้วก็มี quest เนี่ยคือมีไดอารี่ประจำวันนะครับมีแบบว่าอาทิตย์นะครับผมเออเป็น week อย่างนี้ก็มีนะแล้วก็มี infinity เออแล้วก็มีของ วี ไอ พี นะครับผมมีทั้งหมดสี่ quest นะครับถ้าใครเติม วี ไอ พี ก็จะได้ quest ของ วี ไอ พี มาด้วยนั่นเองนะครับทุกคนเออก็ เฟี้ยวมากๆเลยนะฮะ ต่อไปนะทุกคนก็คือการใส่โค้ดนั่นเองนะครับทุกคนการที่ทุกคนเนี่ยจะใส่โค้ดได้นะฮะทุกคนเนี่ยจะต้องเวลแปดเท่านั้นนะครับทุกคนเออไม่ใช่แบบสมัครรหัสใหม่มานะครับใส่โค้ดแล้วเพื่อไปหาแบบไปสุ่มตัวโหดแล้วเอาไปขายแบบนี้ไม่ได้นั่นเองนะทุกคนนะโอ้โหผมบอกเลยว่าระบบนี้ก็เป็นอะไรที่ดีนะทุกคนคือแบบว่าราคานะครับผมพวกตัวละครเนี่ยฮะมันจะไม่ตกนั่นเองทุกคนเออผมว่ามันเป็นอะไรที่ดีมากเลยนะแล้วมันจะทำให้แบบว่าราคาตลาดใน map นี้เนี่ยจะพุ่งขึ้นสูงนะครับเออดูจากทรงแล้วแต่ก็ไม่รู้ว่าจะคงแบบว่าคงที่ราคาไว้นานได้แค่ไหนนะฮะแล้วก็การที่ทุกคนเนี่ยจะได้รับของนะทุกคนเวลาเข้ากรุ๊ปคือทุกคนจะต้องเลเวลห้าด้วยปกติมันจะมีอะไรอยู่ตรงนี้นะครับให้เข้ากรุ๊ปแล้วเราก็จะได้เพชรเนาะถ้าผมจำไม่ผิดก็กี่เพชรนี่แหละห้าร้อยเพชรไหมถ้าจำไม่ผิดนะครับเออต้องเลเวลห้าด้วยเราถึงจะสามารถนะครับมาเอาเพชรตรงนี้ได้นะเออเดี๋ยวเราเนี่ยไประดับต่อไปกันเลยดีกว่านะครับทุกคนระดับต่อไปก็คือการลง raid นั่นเองนะครับ raid นี่ก็จะมีนะครับผมปิดแล้วเปิดนะครับเออก็คือว่า raid เนี่ยทุกคนมันจะเปิดใช่ไหมหนึ่งชั่วโมงนะครับแล้วก็จะปิดหนึ่งชั่วโมงจะสลับกันไปอย่างนี้เนาะระยะเวลาการลง raid นะครับแล้วก็คนที่จะลง raid ได้นะครับก็ต้องมีเลเวลยี่สิบเท่านั้นนะครับถึงจะสามารถลง raid ได้นะครับผมเออคนแบบว่าอย่างผมนี่ถึงจะมีคนแบกเล่นหรืออะไรนะครับก็จะไม่สามารถลง raid ได้นะครับพูดแล้วก็เศร้าเอออยากกินเหล้าสิบเป๊กแต่ถ้าเธอไม่ตรงสเปคก็สิบเป๊กสิบเหล้าอะไรอ่ะโอเคระดับต่อไปทุกคนก็อันดับที่สามเนี่ยครับก็คือการ trade นั่นเองการ trade เนี่ยทุกคนก็คือเราเนี่ยต้องเลเวลสิบนั่นเองนะครับเออเราถึงจะสามารถไปเนี่ยตรง teleport ตรงนี้ได้นั่นเองอ่านี่ทุกคนจะเป็นอย่างนี้เลยนี่นะครับผมพอเข้ามาแล้วนะฮะนี่การ trade นะครับก็จะมีคนเนี่ยนะครับมาวางขายตัวละครกันเยอะนะครับเยอะมากนะครับเห็นอยู่คนเดียว <laughs> นะเยอะมากๆนะครับโอเคนี่อย่างนี้นะฮะเขาจะขายอย่างนี้นะครับเออ สองพัน เพชรนะครับอันนี้ก็เป็น Master Swordsman นะครับไม่รู้ว่าตัวอะไรเหมือนกันนะเออเพราะว่าโมเดลแบบนี้นี่เขาบอกว่าแทบจะไม่เหลือเค้าโครงเดิมเลยเพราะว่าการเรื่องลิขสิทธิ์ด้วยนี่ครับโอเคนี่ก็มีตัวที่ขายนะครับเออเขาก็เริ่มมาวางขายกันแล้วทุกคนนี่แบบนี้เลยทุกคนก็สามารถมาช็อปได้นะครับในเมื่อทุกคนเลเวลสิบแล้วเนาะโอเคประมาณนี้ครับอันดับที่สองนะครับทุกคนนั่นก็คือนะครับ shiny นั่นเองนะครับทุกคนตัวที่มันเป็น shiny เนี่ยนะครับผมบอกเลยนะตัวที่เป็น shiny ด้วยเนี่ยเห็นเขาบอกว่ามันจะเพิ่มนะครับผม damage ด้วยนะฮะเออพวกตัว shiny นี่เขาจะเพิ่ม damage ด้วยนะทุกคนแล้วก็อีกอย่างหนึ่งนะครับที่จะทำให้ตัวละครเราโหดนั่นก็คือการ reroll ตัวละครนั่นเองนะครับอ่าแต่อย่างผมเนี่ยสมมติอ่ะผมจะ reroll อ่ะสมมติผมจะ reroll ตัวนี้นะครับโอเคนี่ confirm มาเลยผมมีเพชรอยู่แล้วโอ้โหใช้สามเพชรต่อการ reroll หนึ่งครั้งเลยเหรอวะโอเคลอง reroll ไปหนึ่งครั้งผมได้นี้มานะครับเออแล้วผมก็ไม่รู้ด้วยว่าไอเนี้ยมันดีหรือเปล่าเนี่ยโอ้โหมันเป็นอันแรกเลย <laughs> นะครับเออสามบวก damage นะครับใช่ไหมเออเพิ่มไป สิบห้าเปอร์เซ็นต์ นะครับอันนี้กูโชคดีไหมหรือว่าไม่อันนี้ก็ไม่รู้นะครับเออพวก buff ล่างๆนี่จะดีนะแล้วก็เขาจะมีบอกไว้อยู่นะทุกคนว่า buff แต่ละอย่างเนี่ยทำอะไรได้แล้วก็โอกาสเท่าไหร่นี่ครับอย่างอันนี้บวก สองร้อยแปดสิบเปอร์เซ็นต์ damage นะครับผมสิบห้า cooldown นะแล้วก็ระยะเนี่ยสิบโอ้ถือว่าดีมาก นี่ครับดีสุดๆไปเลยโอ้โหแล้วก็ buff พวกนี้นะครับคือถ้าใครได้ buff เนี่ยแบบว่าเนี่ยพวกนี้น่าจะดีนะครับอืมอันนี้น่าจะดีสุดเลยอันล่างนะแต่ผมว่ามันก็น่าจะหายากนะครับแล้วก็นึกว่าใช้ทีละหนึ่งอันแม่งใช้ทีละสามอันในการ reroll นะครับ เออนี่อย่างตัวนี้เห็นไหมทุกคนตัวผมเนี่ยเป็น shiny นะเออตัวนี้เป็น shiny เอ้ยแล้วมันแล้วแต่ตัวด้วยนะเนี่ยว่าใช้เท่าไหร่นะครับในการนี่ reroll oh my goodness ใช้เยอะมากนะครับดูดิแต่ละตัวนี้น่าจะไม่เหมือนกันเออตัวนี้ก็ใช้หนึ่งเห็นไหมทุกคนเนี่ยมันจะไม่เหมือนกันนะครับเดี๋ยวลองอันนี้จะใช้เท่าไหร่นี่ใช้สองเค reroll ไปอีกรอบหนึ่งโอ้ได้นี้มาอันนี้ก็เป็นรองเท้านะครับขั้นที่หนึ่งซึ่ง เพื่ออะไรนะเพื่ออะไรโอเคทุกคนแล้วก็มาถึงอันดับที่หนึ่งนะครับผมอันดับที่หนึ่งก็คือการซื้อขายนั่นเองนะครับทุกคนอันนี้คือต้องระวังเลยนะฮะการซื้อขายก็คือว่าการที่เราจะเทรดของให้กันได้เนี่ยทุกคนก็คือต้องเวลหนึ่งใช่ไหมเอ้ยต้องเวลสิบเวลหนึ่งอะไรล่ะนะครับคือต้องเวลสิบนะครับหรือไม่ก็อีกอย่างหนึ่งเลยก็คือการที่เราจะซื้อรหัสมาเล่นนะครับทุกคนเออนั่นแหละนะครับก็การเทรดถ้าทุกคนเนี่ยเทรดผมบอกเลยนะเออทุกคนเนี่ยคงมีความคิดอยู่แล้วเอ้ยสมัครรหัสใหม่มาเล่นได้ถึงเวลสิบเราไปซื้อตัวโหดนะครับเข้ารหัสเราแล้วเราค่อยเล่นอย่างนี้ก็ได้นะครับผมขอบอกเลยว่ามันได้นะครับแต่ทุกคนเนี่ยจะไม่สามารถใช้ตัวละครนั้นได้นั่นเองนะครับทุกคนมาดูอย่างผมนี่นะครับ อันนี้น้องผมเนี่ยเทรดมาให้นั่นเองนะครับก็เป็นตัว Thunder God นะครับผมเป็น Shiny แล้วก็เป็นระดับ Mythic นะครับเลเวลตันหกสิบเลยนะครับแต่ว่าผมเนี่ยไม่สามารถใช้ได้นะครับผมการที่ผมเนี่ยจะใช้ตัวนี้ได้นะครับผมต้องเลเวลยี่สิบห้าขึ้นไปนะครับถึงจะสามารถใช้เจ้า Thunder God ได้ผมเลยแบบโอ้โหแบบนี้นะครับเป็นอะไรที่ยากมากที่เราจะแบบว่าปั้นตัวละครด้วยนะฮะคือถ้าผมอยากมีรหัสรองแล้วแบบเทจากรหัสหลักมาเข้ารหัสรองเพื่อให้แบบไปปั๊มเวลก็โอ้โหยากอะ่ะกว่าจะถึงเลเวลยี่สิบห้านะครับก็คือต้องเล่นจริงๆอ่ะถึงจะสามารถใช้ตัวพวกนี้ได้ทุกคนเออระบบนี้นี่ระวังเลยนะครับบางคนเนี่ยไม่รู้นะครับไปซื้อมาเนาะเออแบบตัวหนึ่งสามห้าร้อยห้าร้อยหกร้อยนะครับแล้วนึกว่าเอามาจะได้ใช้กับรหัสเราเลยบางทีไม่ได้นะครับเลเวลเนี่ยไม่ถึงก็ไม่สามารถใช้ตัวละครนี้ได้นะทุกคนตรงนี้ก็ระวังด้วยนะถ้าใครจะซื้อเนาะหรือแบบเอออยากมีไว้ก่อนอันนี้ก็ได้ไม่เป็นไรนะครับแล้วก็ต้องระวังนะครับเรื่องของคนเกรียนด้วยนะฮะเพราะว่าคนซื้อขายเนี่ยคนเกรียนคนเหลี่ยมเนี่ยหลายๆคนก็คงจะรู้กันนะครับว่าเยอะมากๆนะครับก็ระวังกันด้วย แต่ผมเนี่ยก็นะครับผมมีกลุ่มซื้อขายมาแนะนำนะครับทุกคนก็เป็นกลุ่มของผมเองนะครับทุกคนก็สามารถนะฮะเข้ากลุ่มกันไปได้นะครับกลุ่มก็เพิ่งสร้างเมื่อวานเองนะครับทุกคนใครที่ดูคลิปนี้ก็ฝากไปเข้ากลุ่มนี้กันด้วยนะครับไปซื้อขายในกลุ่มผมได้นะครับโอเคก็คลิปนี้ก็มีประมาณนี้นะครับทุกคนถ้าใครชอบก็อย่าลืมกดไลค์กดแชร์กด subscribe เป็นกำลังใจให้ผมด้วยนะครับทุกคนใครที่กดแล้วก็ขอบคุณมากทุกคนเดี๋ยวเราก็ไปรับชมคลิปต่อไปหรือคลิปหน้านะครับทุกคนเดี๋ยวเดี๋ยวขอลาไปก่อนนะฮะสวัสดีสวัสดีครับผมอย่าลืมเข้ากลุ่มซื้อขายให้ผมด้วยเด้อ